สวัสดีครับ FC รันคนฮักหวยนะครับผมทักทายแอดมิน แต่ละช่องด้วยนะครับก็ลาวพัฒนาวันนี้เรามาลุ้นลาววันจันทร์ที่ 28 เนาะ หลังงวดที่ผ่านมาออกอะไร 95 2355 แนวทางของผมงวดที่ผ่านมา ไม่น่าลงเพิ่มสูตรเลยเนาะก็ สองสูตรนี้เอาอยู่เนาะ มา 3 2 เลขพี่น้องครับมา สองสูตรนี้ตัดสินใจเอา7 8 9ลงมา อุตส่าห์เน้น3เน้น2ไปแล้วนะ โอ้โหอะไรเนี่ย มา ให้73นี่82นี่เน้นเลย37 81 82นี่ผมชอบนะงวดที่ผ่านมา ดันมา32เลขพี่น้องสองสูตรนี้ งวดก่อนก็เข้าไปที่83นะงวดที่ผ่านมานี่3นี่โหยมาเกือบทุกงวดไม่รู้จะมาอีกป่ะเนี่ย อ่ะลองดูงวดใหม่นะ ก็เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแค่2สูตรนี้ถ้ามันยังเอาอยู่อีกแค่2สูตรเราก็ ถือว่าปังไปอ่ะ มาดูรอบนี้นะงวดวันจันทร์นี่ เอาแค่2สูตรพอนะสูตรอื่นเอามาแล้วพาเรา เสียเนาะแต่เลขตารางก็งวดที่ผ่านมาก็มี FC จับได้นะครับ2332ก็ดีใจด้วยนะครับ FC เก่งนะ เริ่มเก่งแล้วจับเลขในตารางนี่เลขในตารางแอดนี่จับไม่ค่อยพลาดนะ ส่วนมากไม่ค่อยพลาด2ตัวมีให้เห็นตลอดเนาะ อ่ะสำหรับงวดนี้ วันนี้เอาสูตรเดิม สูตรเก่าเล่า ใหม่อ้าวสูตรเก่านะเอามาให้ดูก็เป็นสูตร10หน่วย ช่วงก่อนหน้านั้นประมาณ4งวดนะมันเดินมา บนแต่ หลังๆมานี่3งวดหรือเปล่านะรู้สึกว่าจะเดินมาที่ล่างเนาะ หลัก10หน่วยล่างเนาะกลายเป็น10หน่วยล่างเนาะจากบน ช่วงนี้ก็มาล่างนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาบนหรือล่างวันนี้ก็ดูไปก่อน หรือใครจะนำไปเป็นเลขวิ่งลูดก็ได้นะ2ตัวนี้ถ้ามันยังปังอีก9บวก5 4 5 6ใช่ไหม อันนี้ผมโยงผิดหรือเปล่าเนี่ย ผมรู้สึกว่าจะโยงผิดแล้วนะ ขออนุญาตตัด ขออนุญาตนี่ใหม่นะ <laughs> โยงผิด มันต้องเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะ ขออนุญาตลบนะพอ เริ่มอัดคลิปแล้วเพิ่งเห็น อาจจะเลอะนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ผิดพลาดโดยครับ ขออภัยนะครับผมอ้าวก็จะเป็นตัวนี้มาดูสูตรสิถูกไหม สูตรเก่าอยู่ไหนอะ ไม่ใช่นี่ นี่ นี่หลักพันนะหลักพันบวกด้วยหลักหน่วยบน พันบวกหน่วยก็เป็นสูตรเดิมนะงวดที่ผ่านมาได้อะไร นี่ อ๋องวดที่ออก83อันนี้งวดออก32ได้3กับ4งวดที่ผ่านมางวดนี้ก็น่าจะเป็น2บวก2เป็น4บวก5เป็น9กับ0ขอเปลี่ยนปากกานิดนึงนะ9กับ0อ้าวนี่คือสูตร2ตัว2ตัวที่เดินดีมาทุกงวดไม่บนก็ล่าง ถ้าใครจะจับวิ่งรูด9กับ0ก็ได้นะ จับวิ่งจับรูดเนาะ90ถ้ายังเดินดีก็จะเป็นตัวนี้แหละ9กับ0นี่แหละซึ่งวันที่ผ่านมาก็3กับ4 3ก็เข้าเนาะ อ้าว ยังไม่สะดุดนะ5-6 งวดมาแล้ว ย้ำว่ายังไม่สะดุดเป็นสูตรที่มาคงที่มากสูตรอื่นนี่เปลี่ยนกันสะดุด แล้วตัวประกบที่จะมา กับสูตรนี้ที่ผมใช้ประจำงวดที่ผ่านมาผมคิดว่ามันเอาไม่อยู่มันเอาอยู่นะ012วันนี้ได้5 6 7ไม่ยากหลัก10บน5 6 7แค่นั้นตัวประกบ จับชุด ถ้าสูตรไม่งองแง ก็9 5 9 6 9 7 0 5 0 6ไม่ใช่06เลยสิ07 07นะ มองให้เป็นเลข7นะครับ95 96 97 05 06 07แค่6ชุด2สูตรนี้ถ้าเอาอยู่มีแค่6ตัว ตัวเน้นผมชอบ96 97 2ชุดนี้ นี่คือตัวเน้นนะนอกนั้น ก็ เล่นเบาๆ เพราะว่าสูตรอื่นตัวที่ชนกันเยอะที่สุดนี่ตอนนี้นะมันจะมี9แล้วก็6กับ7 06 07จะมาไหมก็มีสิทธิ์แต่ว่าผมชอบเลข9มากกว่าเนาะ9เลขในตารางนี่ถ้าใครจะไปจับเล่นก็จะเป็น ผมให้เลข9เลข0แล้วก็6 7 5แถมเลขอีกตัวหนึ่ง มีคนถามหรือเปล่าว่าเลข3จะยังเดินมาอีกไหม หวยลาว เลข3ผมแถมเลข3อีกตัวหนึ่งนะ3เลขลาวจะยังมีโปรโมชั่นอีกหรือเปล่า รอบนี้เลข3ของผมมีสูตรอื่นมีนะ แต่ก็ไม่เด่นเท่าไหร่ก็คืออาจจะถ้ายังมาอีกก็ <laughs> นี่แหละผมกลัวที่สุดก็คือ3เนี่ย3ถ้า3มาจะมาคู่ยังไงผมเอา ออกนอกกรอบให้นะ3ตัวนี้ถ้าผมคิดว่าถ้า6ตัวนี้6ตัวนี้ไม่มานะ ตัวอื่นที่ชอบก็จะเป็น ระวัง93 03แล้วก็เลขพี่น้องก็คือ67 67ถ้ามาแค่สูตรเดียวก็อาจจะเป็น67ถ้ามันไม่ ถ้าจับคู่แล้วไม่เข้าอาจจะเป็น67เลขพี่น้องก็จับทิ้งไว้หน่อย67เลข3ถ้ามาอีกก็จะเป็น93กับ03เน้น93มากกว่า นะผมก็จะชอบ93มากกว่านะถ้าจะมานะ03ก็เพิ่งจะไป รอบที่แล้วอาจจะเป็น93แต่ตัวที่เน้นก็คือ2ชุดนี้96กับ97 3ตัว3ตัวผมให้ไป3 9 6 3 9 7แล้วก็196 197นี่คือชุด3ตัวนะ196 197 396 397ในตารางผมไม่มี1แต่ผมมองดูแล้วในสูตรอื่น1ก็มีมาปะปลายด้วยถ้าตัวเลข3ตัวถ้ามา96 97อาจจะเป็นตัวนี้แหละ1หรือ3ถ้าใครชอบเบิ้ลหาม ชอบแบบสูงๆเลยเนาะก็996 9หลักร้อยนะ996 997อะไรประมาณนี้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะ ผมก็ไม่แน่ใจด้วยงวดนี้ว่ามันจะขึ้นบนหรือลงล่างงวดที่ผ่านมามันอยู่ประมาณกลางๆถึงลงมาต่ำตัวสูงมันไปอยู่ที่ข้างหน้าหมดก็คือ95เนาะ95 23 55รอบนี้ถ้า3ยังอยู่ก็น่าจะอยู่ประมาณ ผมชอบเลขล่างอ่ะเลขล่างนะ แล้วก็ มันน่าจะมาอยู่ประมาณ9396อะไรประมาณนี้ละมั้ง9396หรือ3996เอา96 97โอเค ก็มีแนวทางมาฝากประมาณนี้นะลาวก็นำไปพิจารณากับแอดท่านอื่นดูเนาะ ถ้า2สูตรปังนี้ก็คงไม่พลาดนะคนนี้6ตัว2สูตรนี้งวดที่ผ่านมาเอาอยู่ 2-3 งวดแล้วอ่ะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆแค่2สูตรก็ ขอให้ปังขอให้รวยก็แล้วกัน3ตัวก็นี่ครับ ตามนั้น3ตัวตัวที่จะเน้นไม่เน้นดีกว่าอ่ะ4ชุดนี้ก็โอเค ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเฮงๆปังๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ